อาจารย์ครับรูปหลวงปู่ทองที่นับถือกันตั้งแต่สมัยพระครูพิชัยณรงค์ฤทธิ์จนมาถึงอาจารย์เนี่ย มีการสืบค้นมีการยืนยันว่าแล้วสุดท้ายก็วัดกิ่งแก้วนี้ก็เคยออกรูปนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
เคยฮะก็มีลูกศิษย์ผมท่านหนึ่งท่านเป็นพระอยู่วัดราชโยธา
อ๋อฮะ
ท่านบอกว่าเคยเห็นรูปที่ท่านนั่งมรณภาพเนี่ย หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเคยออกให้บูชาที่วัดกิ่งแก้วตอนสมัยตั้งแต่รุ่นหลวงปู่เผือกแล้วอะ
รูปนี้ก็ได้รับการยืนยันจากวัดกิ่งแก้วอีกด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับคราวนี้รูปนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นรูปที่ชัดที่สุดเพราะว่าเนื่องจากว่าพระครูพิชัยณรงค์ฤทธิ์วัดคอกหมูนะท่านเป็นรูปใหญ่น่าจะเป็น30 นิ้วหรือ50 นิ้วไม่แน่ใจท่านไว้ที่หัวนอนของท่าน
ครับ
แล้วคราวนี้ผมก็เลยติดต่อกับช่างภาพที่เขาเวลามาถ่ายรูปพระครูวิชัยเวลาทำพิธีอะไรต่ออะไรเนี่ยนี่ผมก็เลยบอกว่าผมให้ พี่สายเนี่ยสัก1,000ขอฟิล์มได้ไหม
อือฮึ
ยุคนั้น1,000ก็ถือว่าเยอะนะเขาก็เลยให้ฟิล์มผมมา
ครับ
ให้ฟิล์มผมมาก็ค่อนข้างจะชัดผมก็เลยได้มาอ่านแต่ปกติรูปหลวงปู่นี่จะเบอร์นะจะไม่มีความชัดนี่พอชัดเกินไปบางคนก็หาว่าไม่ใช่มั่งละอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ว่าผมได้ฟิล์มต้นฉบับมามันต้องแน่นอนต้องชัดอยู่แล้ว
อาจารย์ครับรูปนี้อาจารย์เห็นตั้งแต่อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ตอนอายุ10 กว่าขวบแล้วที่ไปเป็นลูกศิษย์พระครูวิชัยเห็นท่านไว้อยู่ที่หัวนอนท่านนะปกติอาจารย์ผมองค์นี้ท่านเป็นพระที่เรียกว่าเขาไม่นับถือใครเรานอกจากหลวงปู่ท่องวัดราชโยธาองค์เดียวเท่านั้นนะแต่บอกอาจารย์อื่นนั้นมันโกหกใช่ไหม
อือฮึ
ก็บอกว่า กูเจอหลวงปู่นี่องค์อื่นกูไม่เอาเลยไอ้ตีเอ้ยท่านพูดอย่างนั้นนะ
อือฮึ อือฮึ อาจารย์ครับอาจารย์ก็ถือรูปนี้มานมนานบูชา
บูชามานานแล้วครับเพราะว่ารูปนี้ก็ชัดที่สุดส่วนรูปที่ท่าน ลงกระไดเนี่ยบางทีสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ มีเล่ากันว่าท่านรูปนั้นถ่ายที่คลองเตยลงจากบ้านลูกศิษย์แต่ปรากฏว่าผมไปถามพระองค์หนึ่งจำชื่อท่านไม่ได้แล้ว ท่านกับท่านหลวงปู่ฮะสมัยนั้นผมไปที่วัดราชโยธาผมบอกไอ้รูปที่ท่านถ่ายท่าลงกระไดนั่นนะถ่ายที่คลองเตยเขาบอกใครบอกเขาบอกก็ถ่ายวัดราชโยธาเนี่ยท่านลงจากกุฏิเขาบอกมาจะพาไปดูไอ้กระไดที่ท่านนั่งเนี่ยยังยัดอยู่ใต้ถุนกุฏิเพราะมันผุแล้วอ่ะมันเริ่มผุไงก็ท่านชี้ให้ดูฮะเพราะฉะนั้นรูปนั้นผมก็ขอยืนยันว่าถ่ายที่วัดราชโยธาไม่ได้ถ่ายที่คลองเตยบ้านลูกศิษย์อะไรที่ไหนหรอกครับ
อือฮึ อือฮึ อาจารย์ครับร้อยคนร้อยสำนักก็พูดร้อยอย่างจริงนะอาจารย์นะ
โอ้มันก็ว่ากันต่างๆนานาคราวนี้ว่าไอ้เราจะพูดจะอะไรเนี่ยมันก็ต้อง คือ มันก็ต้องมีหลักความเป็นจริงแล้วบังเอิญอายุผมทันเนี่ยผมก็เจอท่านเกจิเหล่านี้ผมก็ถามแล้วก็ดูท่าทางก็ยืนยันนะพาไปดูหลักฐานเลยก็ได้เนี่ยที่หลวงปู่นั่งเนี่ยยัดอยู่ใต้ถุนกุฏิสมัยนั้นผมไปนี่วัดกุฏิหลวงปู่ยังไม่ได้รื้อนะแล้วว่ากุฏิท่านเนี่ยรู้สึกจะเป็นสมัยก่อนจะเป็นขี้วัว
ครับ อืม
ขี้วัวอัดผสมอะไรหมดแล้วก็จะทาสีเหลืองๆอ่ะแล้วก็เป็นไม้ไผ่ขัดแตะเป็นไม้ไผ่ขัดแตะนี่คือกุฏิหลวงปู่แล้วก็หลังคานี่
อืม
มุง กระเบื้องอะไรพวกนี้ก็ผสมจากอะไรอย่างเงี้ยนะ
อาจารย์ไปวัดสมัยก่อนก็ทุลักทุเลนะครับอาจารย์
โอ้เวลานั้นไปนี่ รถยังเข้าไม่ถึงวัดต้องไปที่มีนบุรีเหมาเรือหางยาวไปแล้วก็ต้องบอกว่ารอรับกลับหรือไม่งั้นก็อีก2
ครับ
ชั่วโมงมารับกลับนะถ้าไม่นัดกันไว้ท่านไม่ได้ออกจากวัดราชโยธาหรอกเพราะว่ามันต้องไปทางน้ำ
โอ้โห
ที่เดียวอ่ะนี่เราบางทีก็เกรงใจเรือเขารอนานบอกคุณจะไปรับผู้โดยสารที่ไหนก็ไปแต่อีก2 ชั่วโมงคุณมารับผมได้ไหม แล้วผมเช้า เหมาลำเลยไงว่าไปกลับอะไรกี่ตังค์ใช่ไหมฮะ
อาจารย์ก็สรุปแล้วอาจารย์ก็เอารูปนี้เป็นต้นแบบของครูบาอาจารย์ใหญ่ที่สุดนะครับ
ก็คือชัดฮะคือเป็นรูปที่ชัดเป็นรูปที่ชัดไม่ เบลอเบลอแล้วก็ ขนาดครูบาอาจารย์แล้วท่านไว้ที่หัวนอนเนี่ยคงจะ ไม่ไปเอาเกจิที่อื่นซึ่งไม่ใช่ครูบาอาจารย์ของท่านมาไว้ที่หัวนอนหรอกเพราะว่าท่านก็ประกาศตัวว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองวัดราชโยธาใช่ไหม
ครับ
ครับ ท่านนั่งสมาธิมรณภาพครับ แล้วก็หลังจากมรณภาพนี่ก็ พอระยะหลายวันเข้าร่างก็ค่อยๆค่อยๆเอนล้มลง แล้วก็มันก็มีภาพที่ท่านเขาจับขึ้นมานั่งใหม่แล้วก็ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม ผมไปถามในวัดราชนะเขาบอกว่ารูปนี้เขาเรียกรูปปู่ทองหน้าฝรั่งนะครับอาจารย์
ไม่รู้ว่า
ในสายวัดราชเขาก็ยืนยันมา
เหรอ
อย่างนี้
อ๋อหน้าฝรั่ง
ครับ หน้าฝรั่งหน้าท่านเหมือนฝรั่งไงผมก็งงเหมือนกัน ก็
ผมก็ไม่ทราบ
ให้ก็ที่มาสัมภาษณ์อาจารย์เพื่อต้องการให้อาจารย์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งฮะ
อืม